วังศุโขทัย วังส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 7 ทำไมใช้ ส ศาลา ไม่ใช่ ส เสือ ภาพ วังศุโขทัยภาพจากหนังสือสถาปัตยกรรมในสถาบันพระมหากษัตริย์ วังศุโขทัย เป็นวังส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ที่ทรงสร้างขึ้นหลังจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระราชทานที่ดินให้ บทความนี้จะไม่ได้เจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ที่มาของวัง ศุโขทัย แต่จะมาไขข้อสงสัยว่าเหตุใดวังนี้ถึงใช้อักษร ส ศาลา แทนที่จะใช้ ส เสือ อย่างที่คนอาจจะคุ้นชินกัน ภาพ วังศุโขทัย หนังสือ วัง มรดกกรุงรัตนโกสินทร์ ของ ทัศนาทัศนมิตร ให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ว่า ด้วยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงกรมเป็น กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ตั้งแต่พ.ศ. 2448 จึงทำให้ตั้งชื่อวังตามพระนามที่ทรงกรมของพระองค์ว่า สุโขทัย แม้ว่าในพ.ศ. 2468 พระองค์จะทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนกรมขึ้นเป็นกรมหลวง และในประกาศสถาปนาเลื่อนกรมตามจารึกในพระสุพรรณบัตรจะสะกดคำว่า สุโขทัยธรรมราชา ด้วยส เสือแล้วก็ตาม ภาพ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีขณะเสด็จเยือนประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อพ.ศ. 2474 แต่เนื่องจากเดิมคำนี้สะกดโดยใช้ส ศาลาและปรากฏอยู่ในพระนามที่ทรงกรมเดิมของพระองค์ จึงทำให้วังนี้ได้ชื่อว่าวัง ศุโขทัย โดยใช้ตัวส ศาลาสะกดนั่นเอง ดังข้อความที่ว่า ด้วยที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงกรมเป็นขุนสุโขทัยธรรมราชาตั้งแต่พุทธศักราช 2448 คำว่า กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ในที่นี้ใช้ตัวสศาลาสะกดเพราะในจารึกพระสุพรรณบัตรประกาศเฉลิมพระนามทรงกรมเป็น กรมขุนในพุทธศักราช 2448 นั้นสะกดด้วยส ศาลา ต่อมาในพุทธศักราช 2468 ทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนกรมขึ้นเป็นกรมหลวง และในประกาศสถาปนาเลื่อนกรมนั้น ตามจารึกในพระสุพรรณบัตรคำว่า สุโขทัยธรรมราชา ใช้ส เสือสะกด เหตุนี้ในหนังสือนี้จึงใช้ส.